ปาดเอามาเดี๋ยวไม่เห็นยังลูก
มาถ่ายกินลงท่านครับ
โอ้ พอเป็นไทยเอาแม่ ปาดคงหิวหลายสันลูกผม
กินง่ายอยู่ง่าย
กินคือกินง่ายพระเอกอยู่กินอยู่ง่ายแท้
หากินก๋วยเตี๋ยวได้พอ
ว้า
ห้ามลัดคิวเด้อ
อันละคิวเด้อค่ะ
ปาดพระเอกคือกินง่ายอยู่ง่ายแท้ลูก
ซาลาเปาครับ
ปาด
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ปรุงพ่อปรุงเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเข้าแถวไว้เดี๋ยวแถวไป
เดี๋ยวพ่อสิรัต
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
สิบ่ได้
ปาด
สิบ่ได้พัด
พระเอกมอถึงกินถึงฮอบานนี่ ตายแล้วลูกผม พอยังไม่ได้คลิปอยู่ นี่แม่ให้พระเอกหลายๆเด้อหิวเขา
โอเคค่ะ
โอ้ถึงกินลูกไส้ไป
เลยเนาะ
ปาด ลูกไส้มันหิวเขายังได้ลูก
เก็บแม่ไม่ได้กิน
เกอ
คนหลาย
เพิ่งตื่นบ่ลูก ต่อแถวแล้วแม่เดี๋ยวแม่มันตังพิเศษให้ลูก
เป่าใส่มา
เดี๋ยวเด้อคิวพระเอกกันเด้อแม่แจกพิเศษ
ปาดมาแล้วพี่น้องเบิ่งแม่มันใจดีแท้เบิ่งด้วยแม่ คือใจดีแท้ก็พระเอกหน่อย
ค่ะแม่ด้วย
ซื้อยังก็โอโลโอโล
ครับผม
ซื้อโอโลเด้อตั้งซื้อไม่แล้ว
อุ้งอิงตั้งให้ไหมบ่
ตั้งอุ้งอิงตั้งให้ไหมซื้อโอโลโอโล
ขอบคุณครับ
ปาดโอโลโอโล
ตัวเองนะคะ อันนี้ก็นางเอกหมอลำนะจ้า
ปาด
จ้าไปนางเอกหมอลำนะจ้า
อ่ะเดี๋ยวผมกับผมมียังไห้เด้อเอ้านี่ สบู่อิงออนโอ้ย เอา งง ยังอีกเปียวนาเวทีนะครับเด้อเปียวนาเวที จะเห็นบ่แม่หูจักพระเอกบ่นี่
นี่เขาเป็น FC เขาติดตาม
ยายเพิ่นเอามาฝาก
ปาดดังฝากผู้ใดฝากผู้ใด โอโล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 ปาคนดังนี่นี่
เพชรก็เป็นโลโก้
โอโลโอโล อุ้งอิงตั้งให้ไหมแล้ว
ตาบ่จริงมื้อนี้ผมบ่ได้เบิ่งครับมื้อนี้ผมพาเก็บแต่ขยะครับ เพราะผมเบิ่งทุกคลิปครับ
นี่เออเลอร์ค่ะเออเลอร์
มีอยู่แม่
โอ้คุณแม่เออเลอร์
มีอาโลจ้าเอามา
กินก็จันจะว่าคุยอะไรไปยังไม่ได้ฮอดคลิป
เก็บมาบ่ทันแหม
ฮะ
เก็บมาบ่ทัน
พอว่าจะฮออยู่พอกับคุณเดี๋ยว เจ้าลำเอียงด้วยนี่ เจ้าลำเอียงเนี่ยเจ้าให้แต่ลูกไส้ข่อยเจ้าบ่ให้ข่อย เจ้าว่าจะเบิ่งดูคลิปจะเบิ่งคลิปไผ
ฝากลูกสาวได้เลยว่าค่ะ เป็นนักร้อง
จัดได้ครับ
ว่าเบิ่งดูคลิป
ปาดเบิ่งนี่เบิ่งพองได้นี่ มึงดู มึงดู
เป็นหยัง
อ่ะจินตลามาตอนแรกพอ แตงโมแตงโมแตงโม เอาแตงโมไปซื้อตลาดพ่อ
มือแรกนี่จำพวกแม่ได้ว่า
ตัวแฟนให้ฟังก่อนเร็วๆเพลงกำลังมาแรง
ใส่ไม้เลยเหมือนแรงทีมงานนั่นลงทานก๋วยเตี๋ยว
เออบานนี้เป็นจังไดล่ะ เดี๋ยว
โอโลตัวแฟนฟังกัน
ตัวยัง เดี๋ยวเฝ้ากินเฝ้ากินเฝ้ากินเดี๋ยวเฝ้าไรเฝ้ากิน
จะมาเนาะนี่เนาะตอนนี้
โอ้ยมวนบ่ลูก
เดี๋ยวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
มวนบ่ถามพอถามว่ามวนบ่อยู่แบบนี้มวนเนาะ
มวนครับ แต่ว่า
คนเริ่มดังกันได้นี่ ดังไฟหน้าผมมีหยังดอก
ดังไฟ มือบางหันเพิ่นดังไฟกันนี่ผู้นอนอยู่ฮ้อนฮ้อน
ป้าจะถามว่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแต่แรงจะ
ได้เบิ่งคลิปอยู่บ่ครับได้เบิ่งคลิปบ่แม่
ถ้าพาเบิ่งก่อนกระชัยก็จะเห็นคนนี้
ขอบคุณนะครับผม
กระชัยเบิ่งผมเบิ่งไผ หูจักผมบ่เอาจะเบิ่งทุกคลิปเอาแม่
ผมเบิ่งแต่น้อง
โอ้เบิ่งแต่น้องโอ้ยตายแล้วบ่เบิ่งผม
ลูกชายมันมักอุ้งอิงมาเนี่ย
ฮะอุ้ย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  อ๋อลูกไส้มักอุ้งอิง มักอุ้งอังเอาเด้อ
ค่ะอุ้งเอาอุ้งเอาต้องไปตอนเริ่มได้
ป้าผมบ่ได้ย่างมาข้างหน้าได้บัดไอ้ย่างมาข้างหลังได้บัดนี่ มี ข้างหลังนี่มีหยังบ่ครับ ข้างหลังมีหยังให้ซอยบ่ครับ
มีค่ะซาลาเปามันนั่ง
ปลา ซาลาเปา มาจากไหนครับนี่ซาลาเปานี่ครับ
เด่นนะเด่นนามวงศา
ฮะ
เด่นซาลาเปานามวงศา
เว้ยปลาอำนาจนี่
เรียก
หรือบอสโจ
บอกโจมาไป
ปลาอำนาจมุงสามาแล้วบาทพี่น้อง ของปลาอำนาจแน่เลย
อุดรธานีอุดร
ว่าโอ้ยเอาให้ผมนี่นะแม่เด้อผมเอาหลายดอกกระถาดหนึ่ง
ทานนึง
ถาดนั่นละละละ ตาหน่อยครับ มันยังบ่ไล่สดแม่อัดคลิปลง YouTube ครับ อยากออกว่าโอ้ยจัดมันออกน้ำแน่ ครับแม่โอ้ยแม่อยากเบิ่งน้ำเอามาสั่นมาเอาขึ้นหน้าปกก็เลยเอา ขึ้นหน้าปกพี่น้อง ลงทานเดี๋ยวโอ้ยผมมียังไห้บนนอนเนาะเดี๋ยวฝากก๋วยเตี๋ยวกัน
เอาน้ำ
เฮ้ยแม่ลวกก๋วยเตี๋ยวกู
เอาน้ำลำไยบ่
โอ้ขอบคุณครับคุณแม่ให้ปลาโอโลโอโลพระเอกคอยไปใส่วะลูกไส้ พอบ่ได้รวมมาโอโล โอโล
แม่งหลานเนี่ยก็ได้หลายแท้
พระเอกหน่อยให้พระเอกหน่อยแน่แม่ พระเอกหน่อย พระเอกหน่อย ผมบ่ได้โลภมากเด้อผมมีมือจับแล้ว ปลาเพิ่งคือให้หลายแท้คุณแม่ใจดีมากเลย
ครับผม
มาแต่ชัยภูมิ
โอ้ขอบคุณครับได้หลายแท้เนาะ
ป้าโอโลเธอนี่ มึงวงพอเนี่ยบ่มีหอนมือจับ เลยตั้ง3 นาที ทายอีหยังระบาด3 นาทีนี่2 นาทีบาดเขา
เดี๋ยวเอาน้ำลำไยหน่อย
โลกโลกโลกโอโลโอโลลำไยลำไย ลำไยเอาไหม เออเอาสัตว์เอาแต่ลูกไส้เอากัน มาเขามาลูกมานี่มาแม่มาโอ้ผมเบิดระบบว่า คำ โอ้ยมีอย่างหนึ่งอยู่ ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาตายอยู่ถ่ายรูปก็ลูกไส้อยู่ เดี๋ยวในนี่มีคนรู้จักผมปะ มูจักผมเลยตายแล้วแม่ เหงื่อออกเลย
รู้จักแต่คนที่ใส่เสื้อน่ะอุ้งอิง รู้จักไงอุ้งอิง
ปาดโอโลดังไงลูกไส้ข่อย เดี๋ยวก็จะ บอกพ่อมึงจัดการ
เอาไปเพื่ออีพ่อ
ปาดอุ้งน่ารักโอ้โอโลคือได้หลายแท้ พระเอกข่อยคือเอามากินง่ายอยู่ง่ายเนาะลูกไส้ข่อยนี่
ดีด้วยครับแบบนี้
ฮะ
ผมมาไม่
มวนเด้นะลูกเนาะ มวนเด้บ่มวนยังได้ซาลาเปาคือเบิดแล้วโอ้ของครับแม่โอ้ของนี่น่ารักมากเลยเหลืออีก1 นาที
ไปก่อนพ่อ
ฮะ เดี๋ยว อีก1 นาที เฮ็ดหยังบ่ได้เอาถ่ายอยู่แถวนี้แล้ว โอ้ลำไยอร่อยมาก เอาลำไยอร่อยมาก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ย่างบ่ไปใส่มาใส่แล้ว โอ้ยผมแมนผมเอาลูกสาวเบิ่งพอมึงนี่ลูกเอ้ย เฮิงกินเฮิงหอ ได้แล้วโอโลโอโล โอโลได้แล้วลูกไส้คอยเดี๋ยวจะประกาศให้ซาลาเปาได้ละ เดี๋ยวตัวแรกจัดให้แล้วตัวแรกจัดให้
เป็นการดานางเมษาด้วยนี่แม่
ฮะ
นี่แม่เป็นเจ้าของร้านเด่นซาลาเปานะจ้า
เดี๋ยวผมขอถามเนี่ยไม่พึ่ง ร้าน ไม่มีเสียง ร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ แถวสนามบินอุดร
อุดร ชื่อร้านว่า
เด่นซาลาเปา
เด่นซาลาเปา อยู่ใกล้สนามบินอุดรธานี
ค่ะ ใช่
พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนได้นะครับเด้อร้านนี้ใจดีมากเลย ครับผมไปเดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องโอ้ยบ่ต้องหึงหรอก คลิปผมก็เหลือเพื่อแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณซาลาเปานะครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ